กินไปเน้นๆนะผมทั้งหมด 3 คู่เมื่อคืนนี้นะครับผมเข้าไป 2 ยกไป 1 ครับก็ได้ยิ้มหวานกันแบบเต็มๆ 2 คู่นะครับใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีอย่างนี้นะผมบอกได้เลยว่าเมื่อคืนนี้ในกลุ่มของเราได้ยิ้มหวานกันแบบเต็มปากอีกสำหรับในเรื่องของชุดโครงการ 4 ครับไหนจะเป็นในเรื่องของตัว VP และตัว SVP ครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเหมือนเดิมครับก็ได้ยิ้มหวานกันทั้งหมดครับก็ใครได้ติดตามก็ดีใจด้วยนะผมแต่ใครที่อยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะผมทางเข้าดูหน้าช่องได้เลย แล้ววันนี้นะครับผมเราก็มาจัดให้ทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องของทีมชาตินะครับผมกระชับมิตรและก็ในเรื่องของบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับแล้วอย่าลืมว่าใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันไปได้เลยและอย่าลืมอีกอย่างเลยนะครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่มเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับแล้ววันนี้เราเปิดหัวให้ครับก็เป็นในเรื่องของบอลโลกรอบคัดเลือกก่อนเลยนะผมโซนเอเชียนั่นเองเป็นคู่จีนครับเจอกับทีมชาติไทยนั่นเองนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเนี่ยในรอบบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยก็เป็นในเรื่องของไทยครับแพ้จีนไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับแต่วันนี้ในเรื่องของไทยเองนะครับผมแพ้จีนไม่ได้แล้วนะผมแพ้ก็ไม่มีโอกาสเข้ารอบแล้วครับแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของมาตรฐานของทางจีนเองในการแข่งขันมา 5 เกมครับชนะไป 1 ครับเสมอไป 3 ครับแพ้ไป 1 ก็ฟอร์มโดยรวมถามว่าดูแย่ไหมก็ยังไม่ได้ดีพอครับแล้วก็ยิ่งเกมในบ้านเดียวชนะ 2 แพ้ไป 3 ครับกับการกับไทยครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มเอง 5 เกมหลังสุดก็ไม่ชนะใครเหมือนกันครับโดยการที่เสมอไป 3 ครับแพ้ไป 2 ครับแล้วก็เกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยนัดล่าสุดครับไปเยือนเกาหลีใต้จบเสมอมาได้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับหรือจะเป็นการที่บุกไปชนะสิงคโปร์มาได้ ก็ถือว่าตอนนี้ไทยมีอยู่ 4 คะแนนครับจีนมีอยู่ 7 คะแนนครับก็ต้องยอมรับว่าไทยเองก็มีความมั่นใจที่เต็มที่อยู่แล้วสำหรับในค่ำคืนนี้ครับในการที่จะบุกไปชนะจีนถามว่าเป็นเรื่องยากไหมมันยากอยู่แล้วครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เราก็ต้องเชียร์ไทยเท่านั้นครับเต็มที่ขอให้ไทยอย่าไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับผมในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาไทยขอเพียงแค่จบเสมอ ได้ยิ้มมาครึ่งมุมปากแล้วแต่ผมมองว่าวันนี้ไทยยังไงก็น่าจะบุกไปเก็บ 3 แต้มได้ครับวันนี้เราขอลุ้นเชียร์ไทยอย่างเต็มตัวครับวันนี้ขอจิ้มไปที่ทีมชาติไทยได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นในเรื่องของบอลกระชับมิตรทีมชาติครับเป็นในเรื่องของทางยิบรอลตาร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเวลนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางเวลครับชนะยิบรอลตาร์ไปได้ถึง4-0ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มของยิบรอลตาร์เองในการแข่งขันมาทั้งหมด 13 เกมหลังสุดครับก็ต้องบอกว่าแพ้มาทุกเกมเลยครับฟอร์มโดยรวมย่ำแย่มากกับกันกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางเวล 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไป 2 ครับเสมอไป 3 แต่ว่าเกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครับเกมไปเยือนของทางเวลไม่ค่อยดีเท่าไหร่และในเรื่องของกระแสของเวลที่มันเปิดมาครับต้องบอกว่าเปิดมาเวอร์มากๆครับบังคับชนะถึง 4 ประตูเลยถามว่าเวลมีโอกาสทำได้ไหมก็มีแหละครับแต่ผมมองว่าวันนี้น่าจะยากเกินไปหน่อยครับเกมไปเยือนของเวลยังไม่ได้ดีเข้าใจว่าวันนี้อาจจะไปเรียกความมั่นใจครับแต่มองว่าการที่เปิดมาถึง 3 ลูกควบเนี่ยบังคับชนะถึง 4 ประตูมันดูเยอะมากเกินไปครับนัดนี้ขอลองไปที่ทางยิบลอต้าไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นในเรื่องของฮอลแลนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแคนาดานั่นเองนะครับมาดูในเรื่องฟอร์มของทางฮอลแลนด์ครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวแพ้กับเยอรมันครับแต่ที่เหลือก็ชนะทั้งหมดครับแล้วก็ยิงเกมในบ้านเดียวเนี่ย5เกมหลังสุดชนะ 3 ครับแพ้ไป 2 ครับโดยการที่แพ้กับอิตาลีกับฝรั่งเศสครับแต่ที่เหลือชนะกรีซไอร์แลนด์และสกอตแลนด์มาได้ก็ฟอร์มโดยรวมของทางฮอลแลนด์ก็ถือว่าดูโดดเด่นอยู่แล้วนะครับกับการกับในเรื่องของทางแคนาดาครับ5เกมหลังสุดครับก็ชนะไป 2 ครับเสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับแต่เกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยชนะ 3 ครับเสมอ 1 แพ้ไป 1 ก็ ฟอร์มโดยรวมของทางแคนาดาเองก็ถือว่าอยู่ในโซนดีเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องของคุณภาพนักเตะเองก็ต้องบอกว่าทั้ง line up นักเตะเองนะครับผมในเรื่องชื่อชั้นนักเตะเองหรือจะเป็นในเรื่องของการที่เล่นในบ้านด้วยนะครับผมหรือจะเป็นเรื่องของชื่อชั้นทีมก็ต้องยอมรับว่าฮอลแลนด์ดูเหนือกว่าทางทีมเยือนอย่างมากครับแล้วก็วันนี้ฮอลแลนด์บังคับชนะถึง2ประตูครับถามว่ามีโอกาสทำได้ไหมผมมองว่าการที่จะเรียกความมั่นใจเองนะผมและเรื่องคุณภาพนักเตะเองมันบ่งบอกอยู่ว่าฮอลแลนด์มันมีภาษีที่ดีกว่าอย่างชัดเจนครับวันนี้ผมเลยมองว่าทีมอย่างฮอลแลนด์น่าจะทำได้อยู่แล้ว2ประตูน่าจะมีให้เห็นครับด้านนี้ขอมองไปที่ทางฮอลแลนด์อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับวันนี้ก็จับไปเลยทั้งหมด3คู่ครับตัวแรกก็เชียร์ที่ทีมชาติไทยครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางยิบรอลตาร์ครับและตัวที่3ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางฮอลแลนด์นั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ